จับนะเลขสองตัวก็ได้ จับสองตัวได้ก็
อา
อาจจะ
มันก็หาหลักร้อยใส่แต่ตัว
มันแล่มหาของกิน
อืม
มันเอาแน่นอนบ่ได้ซะดอกเรื่องมื้อนี้เนาะมันก็ มีเข้าแน่หลุดแน่ไปซะละ
สวัสดีทักทายเด้อพี่น้องมาสัมภาษณ์ใหญ่หำเพิ่นได้
เออ <laughs>
ถูกสามตัวเพิ่นเฮ็ดเลขสูตรค่ะพี่น้องเลขสูตรเลขล็อกส่วนตัวของเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาไอ้ สองสามงวดแล้วที่มันเข้ามาแต่เพิ่นก็บ่เชื่อเพิ่นของก็เฮ็ดเนาะค่ะเพิ่นของก็เริ่มได้เลข สูตรสามตัวนี่ของก็ได้บ่ใหญ่หำ
อืม
ของก็ได้มาเฮ็ดแม่นบ่
อืมแม่น
โอ้
ก็เฮ็ดเบิ่งหั่นล่ะทางเทื่อมันเข้า มันงวดนี้มันสิเป็นจั่งใดเท่านั้นล่ะ
อืม
มันสิเข้าบ่
ถูกสามตัวนี่ มันรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งตัวนี้
เอาก็รางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะ
แต่ว่า
646 ป๊า
เออ 646
ดที่โธ่
646แล้ว
ปาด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  บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ย
คือบ่ สองตัวก็
เขานำหาอยู่เด้อนี่
<laughs>
เขานำหาเด้อนี่ ช่องใดเขาก็นำหาเด้อเลขสามตัว ส่วนมากมันสิมีแต่สองตัว
ได้สามตัวเต็มๆ
สองตัวนั่นล่ะ
สองตัวของเจ้านี่มันได้กลับบ่สองตัวนี่
ส่วนมาก มันบ่กลับแล้วว่างั้นน่ะดึกเต็มๆเลย
บ่กลับเลย
อื
46 ถ้ามัน
บ่กลับเลยเอา
ม
ออกตัวกลับโอ้ยเสร็จ
บ่
เฮ็ดออกมาได้ตรงๆเลย
เลยบ่ได้เลยล่ะ
เราได้ตรงๆเลยติ
เฮ็ดออกมาได้ตรงๆเลยล่ะสองตัวนะ
อ
บ่ให้กืลับพร้อม
ม
มันเพราะว่าเฮาก็ย้านมันเป็นนั่น46เนาะเฮาได้ 46ทางเที่ยคามันเปิ้นไปหา49จังซี้แหม
อืม
มันเป็นซื้อ
อื
มัน
เล่นหนักสอง
ม
ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของ
ตัวหนึ่ง 46กับ 49
บ่
คนนั่นล่ะ ไผเชื่อ
เป็นเลขเท่านั้น
โอ
ก็เอาไผบ่เชื่อก็แล้วไป
้ อืม
แล้วแต่ดวงของคนพร้อม
ดวงของไผของมันติ
อืม
โอ้ยมันก็เห็นหลายคนอยู่เมื่อวานนี่เห็นบ่
โอ้ย
อืม
มันไปเห็นละ อันนำตัวใดพี่
เออ
ก็ว่าอยู่ตัวนี้ล่ะก็เอาให้เบิ่ง
เออ
เลขสามตัวเนาะ
ผู้ซื้อนำผู้บ่ซื้อนำ
มันสิมีอยู่
เออ
045ตัวหนึงแม่นบ่แล้วก็
อืมอืมๆ
0แล้วก็046ที่มันติด0น่ะ
อืม อืม
หลักร้อย
อืม
แล้วก็มี645 6หรือ646
อื
นั่นล่ะเลขหลักร้อยมันมี6กับ0
ม อืม
ใส่เขาเบิ่งอยู่เลยล่ะว่ามื้อวานนี่
ก็บ่มีผู้ใดเอานำ
ว่าเอามันดวงคนเนาะดวงไผดวงมันเนาะ
โอ้
มันติดอยู่
คันพ่อใหญ่แสงเลารู้จักว่าเจ้ามาเลาเข้าไปแล้วเดะ
เราไปถามอยู่งวดก่อนหั่นเราไปถามอยู่งวดก่อนงวด
อันนี้เลาบ่รู้ เออ
มันบ่ได้เนาะงวดบ่เฮ็ด
เลาเข้าไปหา
มาแล้วหั่น
เลาเข้าไปหายายไมอยู่
เราไปไสหยัง
ว่าอั่นพ่อใหญ่หำบ่อยู่เดะว่าซั้นว่าเอ้าเลาไปไส
อันนี้เรามาแล้ว
เออ
เลาไปอยู่นำลูกชายเลาว่าซั้นว่าเถิบเข้ามาแหมเถิบเข้าร่มแหม ยายหำเถิบเข้ามาแหม
เออละนี่ละ เราไปส่งดอกไม้ใดเนี่ยเพิ่นไป
เลาไปส่งดอกไม้นี้เลาไปลัดอยู่ร้านยายหาญนี่เลาอั่นไปลัดขึ้นรถบัส
อืม โอ้
เอากล่องอัดกล่องส่งไปให้เขา
อืม
แล้วบัดนี้เจ้าสิเฮ็ดอีกมื้อใดบาดนี้
ห่วยมันบ่เฮ็ดที่เด้อ
โดนปานใดโดนปานใดจั่งสิได้
จ้อๆพุ่นล่ะประมาณวันที่ พุ่นละ
สิได้มาบ้านบ่นี่เว้าอยู่นี่สิได้มาบ้านบ่ก่อนเลข
รอละ
บ่
ออกนี่
บ่ได้มากันไป
บ่ได้มา
บ่ได้มาแม่นบ่
บ้านนี้บ่อยู่
ข้อยสิโทรสัมภาษณ์เอาเดะนี่
เออจั
<laughs> ข้อยสิโทรสัมภาษณ์พ่อใหญ่หำอีก
งอันนั้นจังเลขสิออก
ฮะ
จังมือจักสองมือจังซี้
เอ้า มันมี
มาถ่ายกินข้าวสวยได้ดิใส่นั่งกินข้าวสวย
จักสองมือ
มัน สองมื้อก่อนหวยออกแม่นบ่
เออนั่นล่ะ ก็สิรู้ดอก
มันออกวันที่ 1 เนาะ
มาถ่ายกินข้าวสวยน้ำได้นี่
เออเลขสองตัวก็บ่เกินสี่
เบิ่งเด้อพุ่นนะ
ฮะ
คู่ดอก
เบิ่งเด้ออยู่ทางหลังเจ้าแหม
เฮ้ยสามตัวตรงๆเลยน่ะ
เต้
ได้ตั้ง17,000พู้นน่ะมื้อวานนี่
อีหยังจะข้างหลัง
ศอกคมคมเด้นี่
สามตัวตรงๆ
เออ
ศอกคมคมเด้นี่อันย่ามถามบ่ฮู้เรื่องไปหาจังว่า
เพียง เออ
เลาหองก็มาพะนะ
อะไร
ไป
คมตัวโอ้คือใจคักแท้ล่ะ
หือ
เดี๋ยวนี้
เอามือบาดหองก็ไข้น่ะเฮ็ดหยังก็บ่ได้
เอาคนไข้แน่กันได้
โอ้ระวังเด้อข่อยงวดนั้น อันสังกะสีบาดตีนข่อยเขาว่าเจ้าว่าอั่น เจ้าสิได้ตัดนิ้วเดียวพ่อใหญ่หามันซั่นโอ้ย มึงอย่าเว้าไปทั่ว
อืม
โอ้ยพุ่นน่ะอันนั้นเขายัดเขา
ว่าซั่นดอก นั่นเศร้าคือหยังนี่
นานเซาหั้นแหล้วเนี่ย
เอาได้ 20กว่ามื้อเก็บ30มื้อเก็บเดือนแล้วนี่
โอ้ยอมเลยยอมเลย
เก็บแล้วใหญ่ติ
กุญแจมอไซค์เด้เอาไว้นำ
ยัดมุดมันออกไป
แจมอไซค์เอาอยู่ไสล่ะ
ยัดหมดนั่นแหล้ว
อยู่หน้ามอไซค์
กุญแจมอไซค์
กินข้าวแล้วบ่
เอาผู้ใดเอาไปไว้หน้ามอไซค์
ห่วยบ่กินแล้วก็สิมาว่าสิมากินพี่แล้วก็มีต้มไก่
โอ้ยมันบ่มีต้มไก่เขาเป็นโรคเก่าผู้ใดว่ากินต้มไก่นั่น
โอ้กินแล้วข้อยกินแล้ว
โอ้ก่อนหวยออกสองมื้อติค่อยสิรู้เรื่องติ
เออก็ว่าสิเฮ็ดอยู่งวดนี้ก็ได้
เออ
แต่ถ้าสูตรเก่าเข้าน่ะ งวดนี้
อืม
สิมีหาบน ถ้าสูตรเก่าได้เนี่ย
เออ
เพราะว่ามันเข้า
อื มๆ
หกอยู่สามเที่ยแล้ว
อ
งวดมันออก 65มันก็ได้หกบ่เลขตัวเดียวเด้เนี่ย
ืม เออๆ เออ
งวดมันมาออก56ก็ได้หก
อ
งวดืนี้ก็งวดบางนึงได้ก็ได้หกเด้เนี่ย
ม ป๊าดโธ่
งวดนี้มันเป็นห้าเด้เนี่ย
ปาดๆพี่น้องพวกเจ้าฟังเอาเด้อของแท้เดะนี่
งวด นี้เป็นห้า
บ่แม่นของปลอมของแท้
มันเป็นห้า แต่ว่ามันสิเข้าบ่เข้าเท่าละ มันไหลมาตลอดเลยเด้
อื
ไหลมาสามงวดสี่งวด
มจักงวดแล้ว
แต่ไหลเลขตัวเดียวสามสี่งวดแล้ว
ป๊าดโธ่มันบ่ธรรมดา
ตัวเดียวเด้เนี่ย แต่ว่าบ่ปักหลักนะ
อืม
บ่ปักหลัก แต่ว่ามันแน่นอน
อืม
ถ้าเอาสี่ตัว สี่ตัวบนนี่มาแน่นอนถ้าบ่ติดมันบ่ออก
อื ม อืม
งวดนี้มันมี1 2 3 4
งวดนี้
แม่น
1 2 3 4
1 2 3 4 เออ
หาตัวจับใส่เลย
หาตัวถ้าบ่ติดมันบ่ถือบน
หลักใดนี่
บ่รู้คือกันล่ะแต่ว่าหน่วย10หน่วย 10 บนเออบน
หน่วย 10 นี่ 2 3 4นี่มันสิมาหลักหน่วยกับหลักสิบแม่นบ่
แม่นบ่เกี่ยวหลักร้อย
บ่เกี่ยวกับหลักร้อยหลักร้อยต่างหาก
หลักร้อยอาจสิมาได้คือกัน แต่ว่า
ก็น้อย
สี่ตัวนี้ต้องติด10หน่วย บน
โอ
ถ้าบ่ติด้ บ่ถือ
โอ
ถ้าบ่ติดมันบ่ถือ
้
แม่นหยัง
อืม
ก็คือเขาว่าบางนึงล่ะ6 7 8 9ว่า
เออ
ถ้าบ่ติด บ่ติด4ตัวนี่บ่ถือ
ป๊าดที่โทฟังเอาเด้อพี่น้องเอ้ยคือแน่นอนคักแน่แท้
7กับ8มันบ่เป็นตัวมันบ่เป็นตัวมาบนบ่
เออๆ
7มันดั
เออ
บสามหลักบน
เออ
ก็แสดงว่าเหลือ6กับ9
โอ
เหลือ 6กับ9ก็6มันสิมีติดหยังก็ต้นตัว
้ งวดนี้ยังอยู่แม่นบ่6กับ9นี่
บ่มี
บ่มีแต่ว่า1
บ
2 3 4 แม่นบ่
่รู้จักว่าสิมีบ่มีแต่ว่า1กับ2 1 2 3 4นี่ถ้าบ่ติดบ่ถือบน
งวดนี้วันเถางวดสิมาวันที่1ตุลานี่
เลข เออ บ่ถือ
แหมมันนี่พี่น้อง เลขติดอันนี้อัน4ตัวนี่มันเป็นเลขติด
มันต้องเป็นซั่น เลขติดบน
หลักหน่วยก็ได้หลักสิบก็ได้
หลัก10 ก็ได้
เออ ขอแต่ว่าเรามีตัวมาจับใส่
หามาใส่โลด
โอ้ หามาใส่เลยแม่นบ่
เอา1กับ2นั่นล่ะตัวเด่นๆมัน
อืม
1กับ 2 แม่น
1กับ2นี่ตัวเด่นเลยแม่นบ่ เอาสิบ่1525ซะบ่คัน
ๆบ่ทันว่า
บ่ทันว่าแม่นบ่ สิมีห้าติ ห้านี่คิดว่าสิอยู่หลักใดหั้นนี่
บ่ได้เฮ็ดเบิ่ง ข้าวซื่อ
1 2 3 4แต่ว่า1กับ2นี่มาแท้แน่นอนแม่นบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
1 2 3 4มาแน่นอน
เอาฟังไว้พี่น้องแคปหน้าจอไว้
ถ้าบ่ติดมันบ่ได้แล้วถ้าบ่ติดมัน
อันบ่ได้เขียนเด้อพี่น้องอันมาจู่โจมเอาโลด ก็เลยบ่ได้เขียนเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็ ให้พี่น้อง ย้อนผู้ใดมารุ่นก็ย้อนฟังเอาเด้อค่ะพี่น้อง กดย้อนกด
ไม่ยังล่ะกินกับหยัง
ย้อนฟังเอา
ลาบหมูลาบหมูโอ้ย ก็โอ้ยน่ะมา
จ้าท้ายคลิปนี้ก็
บ่
ขอบคุณยายหำหลายๆจ้า สวัสดีจ้ายายหำ จ้าชื่อเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องชื่อเพิ่นชื่อหำเนาะพ่อตาเลาชื่อหำ
จะเบิ่งกันจะจ่อกัน
จ้อๆอีก2-3มื้อเนาะ เดี๋ยวสิโทรหาใหม่
แล้วคันบ่อยู่นี่ก็พุ่นละมึงเลย
จ้า เออ
สิไปหา
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พี่น้อง สวัสดีจ้า